ไอ้เพิ่นได้ปลาเบสครับผม ปลาเบสสองตัวแล้วครับผมผม
มาเด้อมาเด้อน้องนี่ปลาซิวหลายตัด
อืม
แม่ง บ่มีตาเขาแม่งหมุนกันเขาหัวแตกเบิดปลาซิวก็ได้โอ้ย
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับ Big M Seal ครับผม มื้อนี้ หลังเลิกงานครับ ออกมาเล่นหนองคือเก้าครับผม มาหา ยิงปงยิงป่ามันเก้าครับผม ตามหลังปลาโดมออกมาครับปลาโดมเพิ่นนำหน้าออกมาแล้ว เพิ่น ว่าเพิ่นมาตีปลา ช้อนปลาเบสบ่ ผมก็ว่าสิผมจะมายิงปลาครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปกันครับผม เอาครับผม เมื่อกี้นี่ซับไก่แล้วครับผม ซับไก่แล้วครับจักสิถือบ่ถือครับผม มาลุ้นกันครับผม จ่อๆครับผม เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้นี้มันยิงมันมาขึ้นไกลๆครับผม ก็เลยใส่เลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่ วันนี้ครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม มันมาอ้าปากขึ้นไกลๆครับเมื่อกี้นี่ ก็เลย ยิงเลยครับผม ตะเพียนครับวันนี้มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ออกมายิงปลาครับมื้อเลิกเฮ็ดโอวันเสาร์ครับผม เลิกงานห้าโมงครึ่งก็เลยออกมา เห็นมา จอบอยู่ตั้งโดนครับเมื่อกี้ก็เลย ลั่นไก่เลยครับผม มาแล้วครับผม ตะเพียน อ๋อครับผม เมื่อกี้ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม รอลุ้นแต้มสองครับ เจออีกแล้วครับผม มุมเดิมครับ บ่ถือครับเมื่อกี้นี่เอาครับผม ผมก็ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผม ได้ยินแต่เสียงอ้ายเพิ่นอยู่แววแววอยู่ งัดขึ้นตัวหนึ่งตัวสองนะครับผม เดี๋ยวมาเยี่ยมเบิ้งเพิ่นในจังนะครับผม
เหยียบปลาเด้
เลิกงานออกมา
เห็นเสือกปะ
ห้าโมงครึ่งครับผม
เดี๋ยวสู้กระเป๋าเขาได้กระเป๋าตกน้ำ นั่นเห็นเห็นเสือกมันเสือก
นี่ครับผมเซียนครับผม เอาผมมาเจอเซียนแล้วครับผม ไปได้ปะ
อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงอยู่แววแววอยู่
สองแต้มครับสองแต้มนั่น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 เสือกก็นั่นนั่น
จอบยิงป่า หืม สองแต้มแล้ว
เออโอ้ยแบดนะ
ใส่
ได้เงี้ยดีนะรักเงี้ยเบิ่มมาตก
ลักเหงื่อไอ้เบิ้มมาตก
อืม
โอ้ใส่แบดนี่เลยในใส่นี่
เนี่ยฟังนี่ฟังนี่เห็นบ่เสื้อแดงๆ
อ๋อเสื้อแดงๆนี่บ่
เออ
แบดทั้งสองเลย
โอ้ยกับคุณน่ะเนาะ
หรือปลาคอค่อยว่าปลาคอ
บ่
โอ้นี่ครับผม เอาไงเพิ่นโอ้ยเห็นเหมือนเขามีแต่หญ้าบ้านี่
มันก่ออยู่ฟังคุณเนี่ยเก็บมัน
เอานี่ครับผม ไอ้เพิ่นได้ปลาเบสครับผม ปลาเบสสองตัวแล้วครับผมผมชอบยิงปลายิงแต่เสียงอยู่เวลเวลอยู่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับอยู่ มายามเพิ่นโอ้เพิ่นได้เบสสองตัวเลยไหม
โอ้กัดที่แรกกัดฟงเลยเนาะ
จักขีดนี่ปลา
หืม
ประมาณตัวละจักขีดนี่
สามสี่ขีดเนี่ยนะ
เนาะ
ใหญ่เติบบ่บ่ฮอน
แม่นบ่
หาบ่ฮอนหาขีด
ผมก็ได้ตะเพียนครับผมตะเพียนกับไซประมาณนี้แหละโอ้น้อยกว่าเพื่อนอยู่ <laughs> โอ้เพิ่นได้แบดเว้ย
โอ้ยสมตำแต่กินยินไปกันไม่ใช่อันนั้นอีกเด้อสวบอ้อมเลย
นี่ นี่ครับผมผมไปยิงปลามาผมก็ได้ตะเพียนอ้ายเพิ่น เพิ่นตีเบ็ดครับผม ตีเบ็ดเพิ่นก็ได้แบดครับผม
เดี๋ยวก็มีแต้มที่สามเห็นกัดแล้ว
ได้ปลาแบดสองตัวครับผม อันนี้ปลาแบดสองตัวอันนี้ปลาตะเพียนผมครับผม
บ่แน่ใจว่ากล้องจับได้บ่
นี่เลิกงานห้าโมงครึ่งครับ มุฝนตกสองมื้อแล้วครับผม เลิกงานพร้อมกันกับอ้ายเพิ่นก็เลยออกมาเอามันไผ่หมวกขาวๆนะ
เศษเด้อเศษ
เอาเซเอสดิ
เออเศษอยู่ฟังคุณห้องมาเนาะ
ฮัลโหลเซเอสทักทายหน่อยครับผมทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
นี่เสียงเราครับผม
เสียงรอคนก็รอเนาะ
นั้นเซียน
ผู้สาวแย่งกันว่าสันเมียก็หึ
เออ ลูก อืม นั้นเพิ่นทีมงานจากโรงงานปาหลุยครับผมถ้าใครติดตามก็สิฮู้จักอยู่เนาะว่า
สิเคยเห็นหน้า
เออสิได้เห็นหน้าเยอะว่าโรงงานปลาลุยเป็นไผ
โอ้ไอ้นั่นวัดตัวใหญ่ได้เอ็ม เท่านั้นอยู่นี่ฟังนี่คนฟังนี่ต้มเลือด
บ่บ่ได้ถามเราอยู่เมื่อกี้นี่
กัดเข้า ฮะ
ไอ้ลงกระจกกันแหละบ่ได้
มันรับบ่ได้เรารับวัดได้ดึงสองเที่ยแล้วเนาะ
บ่
อืม
ไม่ได้เลยเหรอวะ
บ่ถือ
คนอาฆาตแล้ววะ
เราเรากลับไป
กลับแล้ว
อืม
ถามค่อยว่าได้จากตัวค่อยว่าค่อยยิงได้ตัวนึงแล้ว ปลาลุยไปทางไหนเนาะปลาลุย
ยามดังปะซิวอยู่
ดับดังปลาซิวเยอะ
นกเป็ดกระถือฮอดได้
เอาครับผม นี่มาเจอปลาลุยครับผม ปลาลุยเพิ่นกำลัง กู้ด่างอยู่ครับผม
โอ้ดังกระซิวผลแม่งหักงาก
ไปได้ปะ
จักคุณนะ
ปลา
เต็ม
ปลาซิว
ห้องคือเหมือนมาเป็นกลุ่ม
ปลาซิวเพิ่นใส่ด่างปลาซิวไว้ครับผม
มาเป็นกลุ่มวะ
โอ้เอ็ดบ่บ่ถือคือหมดก่อนวะ
รอเบิ่งเพิ่นกู้ครับผม
โอ้อรุดแล้ว
โอ้ไปแล้วหูเสด็จไปเลยผุดแม่งสักอยู่หันเอ็ด
ตายแล้ว
รอเบิ่งปลาลุยปลาหันหน้าเบิ่งกล้องด้วยนี่
โอ้
มาครับพี่น้อง
โอ้คือรอบานกล่องก็ดีอยู่ตัวนี้
ส่วนพี่น้องในเกาหลีดูเพิ่นมาใส่ด่างใส่มองนำกันนี่
โอ้ ด่างปลาซิว
อย่าไปโทษกล้องคนมันรอมาโอ้
ส่วนเพิ่นดูเอา
โอ้ย มาดอกนี่มาเด้อมาเด้อน้องนี่ปลาซิวหลายตัก
เออ
แม่ง มันมีตาเขาแม่งหมุนกันเขาหัวแตกเบิดปลาซิวก็ได้โอ้ย
ปลา สะอ่อนดี
ตาอนุมีตาเขาแล้วมันหมุนกันหัวแตกเบิดไหมโอ้ตายแล้ว
เออ ปลาลุยเป็นไส้ด่างไว้ครับผมใส่ไว้จักชั่วโมงแล้วนี่ป่า
ชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งเดียวเนาะ
ประมาณสองชั่วโมงครับผม
โอ้ปรากฏกระเถือกบ้านี่
โอ้
เป็นใส่ทีมไว้ใส่
เออถือว่าปรากฏพุ่นนะ
ว้าวที่คนปรากฏ
ถ้าพุ่นมันหลายเดียวบ้างหันหัวสุดนี่
อืม
ปรากฏใหญ่ครับกระทือครับผมผม
โอ้
ปรากฏปรากฏใส่โซ่ด้วยปะนี่ ออกมา
ปวดยาก ตายนี่ปรากฏ
เลิกห้าโมงครึ่งครับเมื่อนี้ออกมา ยิงป่าไอโดมเพิ่นมา
เนาะสนเห็น
ตีเบ็ด มาเจอทีมงานครับมาเจอปลาลุยเพิ่นมาใส่ด่าง
เงียบกริบเลย
กับเสเอ็ดเพิ่นมาตีเบ็ดครับผม ปลาลุยเพิ่นมา ใส่ด่างทิ่มไว้แล้วเพิ่นไปตีเบ็ด ด่างปลาซิวบ่นี่ปลา
อืม
จักเส้นบ่นี่เขาห้องเส้นบ่
มันจะเส้นบน
ได้ปะนกติดปะ
อืม
อ๋อ วางไอ้ลุยมาคือได้ยินเสียงปลาตีต่ำๆ
เออปลาน่ะบอกง่ายอยู่ไกลๆ
ปลาสะอ่อนปลาซิวเพิ่น
โอ้
พอแล้วแรงอยู่ครับนี่
น้อยเดียวนึงวันนี้เอ้
หืม
ย
น้อยเดียวติ
ต้องมีหลายดิ
ปลาสำนี้ว่าน้อยเดียวติ
โอ้ยงวดก่อนนี่เต็มบ่มีของสีนั่นเนาะ
เต็มเนี่ย
แม่นบ่
อืม
ปลาซิวครับผมใส่ด่างไว้ครับผม
เต็มในถังนี่ไหม ใส่ยังก็เบิดนะ
งวดนี้ปลาที่ปลาหลากินไปละ
โชว์ผลงานดิปลาลุย ว้าว
ใช่ละ โอ้ยมันก็อยู่ในเนาะ
เอาครับผมพอแล้วแรงอยู่ครับผมหาอยู่หากินในเกาหลีครับผม ใส่มองปลาซิวไว้ครับผม
อืม
พวกผมยิงปลาตีปลาครับ นี่ มากับปลาลุยครับมาเจอปลาลุยครับผม น่าจะเป็น อี พี ทิ้งทวนได้ป่าสิได้ย้ายโรงงานสิได้หนีปะกันเลยนี่
มือใด มือใด
นี่แหละวันจันทร์นี่แหละ ว่าจันนี่ย้ายเครื่องจักรแล้ว
ใส่ใจได้แค่มอง
อืม
ใส่มองอ่ะได้ทั้งปลา
นี่
นี่มีคำคม
เออปลายังปลายังปลายัง
อืม
ขาว
ปลาเขา คืออย่างคือเบ็ดติ
อีกด่าง สิบสองเส้น
คืออย่าง โอ้สรุปผลงานเพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับได้พอมากินแรงอยู่เนาะปลาลุย
โอ้ได้ได้
มันติดอยู่อันเขียวซีก
เอาครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> มืดค่ำแล้วผม เวลากับสองทุ่มเกาหลีครับผม ในเวลากลับที่อยู่ที่พักแล้วผม ขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม มื้อนี้ก็พอได้กินแรงครับกับปลาหลุยกับเสเอ็ด
เนี่ยครับ
บายบายครับผม